กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้น่าสนใจมากๆ ไปดูกันว่า 10 ฐานทัพที่มีความเกี่ยวข้องกับ UFO นอกจาก Area 51 มีอะไรบ้าง เมื่อไม่นานนี้เกิดเหตุการณ์ที่ประชาชนอเมริการวมตัวกันที่ Area 51 เมื่อเดือนกันยายน 2019 ครับ เพื่อเรียกร้องให้เปิดเผยสิ่งที่เกิดใน Area 51 แต่ทางการสหรัฐไม่อนุญาตให้ใครเข้าไปข้างในอย่างเด็ดขาด เรื่องราวของ UFO ยังเป็นความลับมืดดำในสหรัฐอเมริกา ไม่ได้มีเพียงแค่ Area 51 เท่านั้นที่มีข่าวเกี่ยวข้องหรือปกปิดเรื่องของ UFO วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักฐานทัพในอเมริกาเหล่านั้นกันครับ มาดูกันที่ฐานทัพแรกฐานทัพอากาศมันสตรอม ฐานทัพแห่งนี้ทำหน้าที่ปล่อยจรวดนำวิถีข้ามทวีปมินิทแมน 3 หรือ ICBM ซึ่งอยู่ติดกับเกรทฟอน รัฐมอนทานาในปี 1967 เจ้าหน้าที่ได้รับรายงานจากหน่วยลาดตระเวนและลูกเรือซ่อมบำรุงว่ามีการพบ UFO ลอยอยู่เหนือไซโลปล่อยจรวด ต่อมาจรวดทั้ง 10 หัวรบก็ถูกปิดตัวลง และมีหลักฐานว่าพวกมันเกิดใช้งานไม่ได้อย่างไม่ทราบสาเหตุ ยังมีเหตุการณ์ที่ซึ่งนิกมาเรนาผู้จัดการของทีมเบสบอลในลีกรอง ซึ่งเป็นคนแรกที่ได้จับภาพวิดีโอของ UFO ได้ ในขณะที่เขากำลังสำรวจสนามเบสบอล วิดีโอมีความยาว 16 วินาทีที่แสดงภาพของวัตถุลึกลับบนท้องฟ้าที่รูปร่างเหมือนจานที่กำลังหมุนอยู่ ต่อมาฐานทัพที่ 2 ฐานทัพอากาศคาเวล เหตุการณ์ที่รอสเวลในปี 1947 เป็นที่สนใจต่อประชาชนและทั่วโลกอย่างมาก ถึงการเผชิญหน้ากับ UFO เป็นครั้งแรกที่สื่อเผยเรื่องราวของวัตถุบินได้ที่ไม่ทราบที่มา แม้จะมีการเผยว่ามันอาจเป็นบอลลูนตรวจสภาพอากาศก็ตาม มีเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการในฐานกำลังเตรียมตัว เพื่อทำการบินไปยังฐานทัพอากาศคาเวลในฟอร์ตเวิร์ธรัฐเท็กซัส มีการพบ UFO ในฐานหลายครั้ง ในปี 1954 อากาศยานรูปตัวทีถูกพบและปรากฏตัวบนเรดาร์ มีการพบ UFO สีน้ำเงิน เขียวและขาว ลอยอยู่เหนือฐานทัพอากาศ และมีผู้พบเห็น UFO รูปสามเหลี่ยมที่มีแสง3เส้นอีกด้วย ถัดมาฐานที่ 3 ฐานทัพอากาศไรท์แพทเตอร์สัน กัปตันโอลิเวอร์ เฮนเดอร์สัน นักบินอาวุโสที่รอสเวลล์ ระหว่างเหตุการณ์รอสเวลล์ทำการบินไปยังฐานทัพอากาศไรท์แพทเตอร์สัน ไม่นานนักหลังเกิดเหตุการณ์ประหลาด เขาไม่ได้บอกเรื่องที่เกิดตลอดระยะเวลามากกว่า 30 ปี เพราะมาตรการรักษาความปลอดภัยในปี 1977 เขาได้เผยเรื่องของภารกิจที่เขาได้รับในเวลานั้นว่ามีการขนส่งซากอากาศยานและร่างเอเลี่ยนขนาดเล็ก เขายังแสดงชิ้นส่วนโลหะขนาดเล็กจากซากยานดังกล่าวอีกด้วย ในปี 1982 เจ้าหน้าที่คนอื่นยืนยันเรื่องราวของเฮนเดอร์สัน หนึ่งในนั้นคือพันโทนาวิกโยธินมาเรียน มากรูเดอร์ ที่เปิดเผยว่าเอเลี่ยนที่เขาพบมีรูปร่างยึกยือ ถัดมาฐานที่ 4 ฟอร์ตดิส พันตรีจอร์จฟิลเลอร์ทำการสอบสวนเรื่องของเอเลี่ยนและ UFO มานานกว่า 6 ทศวรรษ เรื่องที่น่าสนใจมากที่สุดคือการที่ฟิลเลอร์ได้ยิงเอเลี่ยนที่ฟอสดิสในนิวเจอร์ซีย์เมื่อปี 1978 ตำรวจทหารทำการติดตามอากาศยานบินต่ำผ่านที่รกร้างในฐานทัพระหว่างช่วงรุ่งสางในเดือนมกราคม เขาพบเอเลี่ยนสูงประมาณ 120 เซนติเมตร ลำตัวสีน้ำตาลที่มีแขนยาว ลำตัวผอมบางและส่วนหัวที่อ้วน มันถูกยิงและซากของมันส่งกลิ่นออกมาเหมือนน้ำยาแอมโมเนีย ฟิลเลอร์เป็นสมาชิกในโครงการเปิดเผยข้อมูลที่ปล่อยข้อมูลเรื่องราวของ UFO มากมายในปี 2017 เพนตากอนได้เผยวิดีโอของอากาศยานไม่ทราบที่มาที่ทำให้เรื่องที่ฟิลเลอร์บอกน่าเชื่อถือมากขึ้น และฐานทัพที่ 5 29 ปาล์ม 29 ปาล์มอยู่ในทะเลทรายโมฮาวีในรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งเป็นศูนย์ฝึกซ้อมทางทหารขนาดใหญ่ ในเดือนตุลาคม 2019 การฝึกซ้อมทางทหารมีกิจกรรมที่ทำให้หลายคนสนใจ โดยระบุไว้ว่ามีกิจกรรมเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว ซึ่งนำผู้เข้าชมไปในการสำรวจพื้นที่ ซึ่งไม่อนุญาตให้เข้าชมในช่วงเวลาทั่วไป ตามคำบอกเล่าของนักวิจัยวันวาเลเรียน เทคโนโลยีของเอเลี่ยนถูกนำมาฟื้นฟูและใช้ทดสอบในฐานใต้ดิน มีการพบ UFO เหนือพื้นที่แห่งนี้มาตั้งแต่ปี 1950 มีการพบ UFO รูปร่างเหมือนหนอนเหนือเมืองของ 29 ปาล์มเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2019 อีกด้วย ถัดมาฐานที่ 6 ฟอร์ตเมียด แดนเชอร์แมนได้เขียนหนังสือที่บอกเรื่องราวที่เขาถูกส่งไปที่ฟอร์ตเมียดในแมริแลนด์เพื่อทำการฝึกฝนในโครงการของกองทัพอากาศที่มีระดับความลับสูงสุดที่ชื่อว่าเกรในปี 1992 เขาได้คุยกับเอเลี่ยนสีเทาที่ปรากฏในเหตุการณ์รอสเวลล์ แม่ของเขาถูกเอเลี่ยนไปเยี่ยมเยือนและส่งผลให้เกิดการจัดเรียงพันธุกรรม เชอร์แมนทำหน้าที่ในการเป็นผู้สื่อสารเบื้องต้นและรับข้อความจากเกร หลายครั้งที่เขาได้รับข้อความที่เขาเรียกว่าข้อมูลลักพาตัวสำนักงานรักษาความมั่นคงแห่งชาติที่มีศูนย์บัญชาการที่ฟอสเมียดเผยข้อมูลมากมายในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมาโดยมีรายงานถึงการถอดข้อความจากสัญญาณคลื่นวิทยุที่มาจากนอกอวกาศ ต่อมาฐานที่ 7 ฐานทัพอากาศเอ็ดเวิร์ด เราได้ยินเรื่องราวของคนทั่วไปที่พบหรือพูดคุยกับเอเลี่ยนมาบ่อยครั้ง แต่ไม่ใช่กับเรื่องราวครั้งนี้ เมื่อมีเรื่องเล่าถึงประธานาธิบดีของอเมริกา เดไวท์ ไฮเซนฮาวที่ครั้งหนึ่งเดินทางไปยังฐานทัพอากาศเอ็ดเวิร์ดอย่างลับๆ ระหว่างช่วงเวลาวันหยุด ระหว่างการซ่อมฟันปลอม แต่ดร.มิเชล ซันลา เชื่อว่าประธานาธิบดีได้พบกับเอเลี่ยนตาสีฟ้า ผู้มีริมฝีปากซีดและผมขาวที่ฐานทัพ ดร.มิเชล คือหัวหน้าขององค์กรที่ศึกษาเรื่องของการติดต่อสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวของนักการเมือง นักแสดงที่มีชื่อ และผู้นำในสถาบันชั้นนำของประเทศ มีการแถลงข่าวว่าประธานาธิบดีไอเซนฮาวเสียชีวิตในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 1954 แต่กลับมีข่าวลือในอีก 2 นาทีให้หลัง โดยลอร่า แมกเดลีน ไอเซนฮาวผู้เป็นเหลน ออกมาบอกต่อสาธารณชนว่าเธอเชื่อว่าปู่ทวดของเธอได้พบกับมนุษย์ต่างดาว ถัดมาฐานที่ 8 ฐานทัพอากาศเคิร์ตแลนด์ มีการรายงานของหน่วยงานรัฐที่เผยว่ามีการพบเห็น UFO บินอยู่เหนือฐานทัพอากาศเคิร์ตแลนด์ในนิวเม็กซิโกในปี 1980 ซึ่งในช่วงเวลาเดียวกันเรดาร์ถูกรบกวนโดยไม่ทราบแหล่งที่มาเป็นเวลา 6 ชั่วโมงในบริเวณเดียวกัน พอล เบเนวิทนักฟิสิกส์นักประดิษฐ์และนักวิจัยเรื่อง UFO ได้พบเห็นแสงประหลาดบนท้องฟ้า แสงเหล่านั้นมุ่งตรงไปยังหุบเขาโคโยตี้และไปที่ฐานทัพ เบเนวิทได้บันทึกวิดีโอเอาไว้ ซึ่งเป็นวัตถุที่อยู่บนพื้นและลอยขึ้นไปบนฟ้า ตลอดเวลาเขาได้เก็บรวบรวมวิดีโอมากกว่า 2,600 ชิ้น รวมทั้งคลื่นความถี่ที่เขาบอกว่าส่งมาจากมนุษย์ต่างดาว เขายังเผยอีกว่ามีหลักฐานที่พวกมนุษย์ต่างดาวทำการควบคุมมนุษย์ผ่านอุปกรณ์แม่เหล็กไฟฟ้า และต่อมาฐานทัพที่ 9 ฐานทัพอากาศฮอลโลแมน ฐานทัพอากาศฮอลโลแมนในรัฐนิวเม็กซิโกเป็นศูนย์กลางของการพบ UFO จำนวนมาก โครงการ 1947 เป็นการรวบรวมบทความและเอกสารเกี่ยวกับการพบ UFO ระหว่างปี 1900 และ 1965 หนึ่งในนั้นคือเหตุการณ์ในปี 1950 ที่หัวหน้าวิศวกรไฟฟ้ารายงานว่าเขาและเพื่อนร่วมงานได้เคยใช้กล้องสำรวจ阿拉สกาในการเก็บภาพถ่ายของ UFO รูปซิก้าเอาไว้ได้ แม้ภาพจะเบลอแต่พวกเขาเชื่อว่าเป็นพาหนะจากต่างดาว หลายปีต่อมานักสร้างภาพยนตร์โรเบิร์ต เอ็ม เนกเกอร์ได้รับการแจ้งจากกองทัพอากาศสหรัฐให้ถ่ายทำสารคดี UFO ทางกองทัพสัญญากับเอ็ม เนกเกอร์ไว้ว่าจะให้บันทึกวิดีโอของการลงจอดของ UFO ที่ฐานทัพอากาศฮอลโลแมนในปี 1971 กับเขา วิดีโอบันทึกภาพ UFO 3 ลำ หนึ่งในนั้นลงจอดและมีมนุษย์ต่างดาว 3 คนปรากฏตัว และฐานทัพสุดท้ายฐานทัพที่ 10 ฐานทัพอากาศดอบบินส์ มีรายงานการพบ UFO 234 ครั้งในรัฐจอร์เจีย นักบินในฐานทัพอากาศดอบบินส์บอกเล่าเรื่องราวในปี 1952 ถึงวัตถุที่ปรากฏเหนือศีรษะพวกเขาก่อนที่จะหายตัวไป วัตถุดังกล่าวปรากฏบนหน้าจอเรดาร์ด้วย โดยมันเดินทางด้วยความเร็ว 1,900 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มากกว่าความเร็วของเครื่องบินทั่วไป 2 เท่า เจ้าหน้าที่หอควบคุมบอกว่ามีการพบสัญญาณของ UFO หลายครั้งในฐานทัพอากาศดอบบินส์ในปี 1950 ทางหอคอยมีกล้องแบบ 3 มิติ ซึ่งถูกนำมาใช้งานในเวลานั้น และมีการจับภาพของ UFO สีดำ รูปทรงสี่เหลี่ยมขนาดเท่าโบอิ้ง 727 ถูกพบบนเรดาร์ใกล้กับฐาน มกราคมปี 2019 มีการพบอากาศยานรูปร่างเหมือนแมคโดนัลล์ในรอสเวลล์ มีเรื่องราวมากมายที่บอกเล่าโดยคนของรัฐบาล เจ้าหน้าที่ นักบิน ผู้บังคับกฎหมาย และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องข้างในหน่วยงานรัฐ แม้ทางรัฐบาลจะออกมาเผยว่าเรื่องของ UFO เป็นแค่ปรากฏการณ์อย่างหนึ่งเท่านั้น ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่ามันมีจริงหรือไม่ นี่คือเรื่องราว 10 ฐานทัพที่มีความเกี่ยวข้องกับ UFO นอกจาก Area 51 ขอบคุณข้อมูลดีๆแบบนี้จากเว็บไซต์ petmaya.com ครับ